ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นหนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของครูลักษณ์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลักษณ์จะพาน้องๆชั้นเตรียม ไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของไข่จากนิทานเรื่องไข่มีประโยชน์ อ่า เด็กๆ พร้อมที่จะฟังนิทานแล้วหรือยังคะ ถ้าอยากรู้ประโยชน์ของไข่ เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ ไข่มีคุณค่า ขอเอ๋ยขอไข่ ใส่ไว้ในรัง เด็กๆจงนั่ง ฟังให้ดีๆ ครูจะบอกกล่าวเรื่องราวไข่นี้ ว่าไข่นั้นมีหลายอย่างด้วยกัน อย่างแรกไข่ไก่ ฟองใหญ่น่าขัน เปลือกสีนวลนั้น ดูช่างน่ากิน อีกทั้งไข่เป็ด รสเด็ดทั้งสิ้น ถ้าใครได้กิน ก็ต้องติดใจ ไข่เป็ดขาวผ่อง หนูต้องจำไว้ ไม่เหมือนไข่ไก่ ฟองใหญ่กว่ากัน ไข่นกกระทา ไข่ปลายิ่งมัน กินได้ทุกวัน คุณนั้นมากมาย ไข่นั้นปรุงแต่ง พลิกแพลงหลากหลาย ดองเค็มเก็บไว้ กินได้อีกนาน ไข่ต้มไข่ลวก พวกนั้นกินดี ไข่ทอดก็มี ดูสิน่ากิน ยังมีไข่เจียว เคี้ยวแล้วนุ่มลิ้น ไข่ตุ๋นน่ากิน ทั้งสิ้นมากมาย คุณค่าไข่นี้ มากมีรู้ไหม เมื่อกินเข้าไป ร่างกายเติบโต ไข่มีโปรตีน วิตามินมากโข ไม่มีผอมโซ กินไข่ดีเอ้ย ว้าวว้าวว้าว เด็กๆเห็นไหมล่ะคะว่า ในนิทาน เขาบอกถึงประโยชน์ของไข่เยอะแยะมากมายเลย มีไข่อะไรบ้างคะ หนึ่ง ไข่ไก่ สอง ไข่เป็ด สาม อ่า ไข่นกกระทานั่นเอง เมนูไข่สามารถทำได้หลากหลายเมนูเลย อ่า เด็กๆคิดว่ามีเมนูอะไรบ้างคะที่เด็กๆชอบกิน ครูลักษณ์ชอบกิน ไข่ตุ๋น ไข่เจียว แล้วก็ไข่ต้ม อ่า ไข่มีประโยชน์และมีวิตามิน มีโปรตีนกับร่างกายมากๆเลย เด็กๆคนไหนที่อยากให้ร่างกายแข็งแรง ก็ต้องหันมาทานเมนูไข่กันด้วยนะคะเด็กๆ อ่า ไม่เพียงแต่ที่เด็กๆจะทานไข่ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเด็กๆก็ต้องทานผักและผลไม้ไปด้วยนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้คุณครูลักษณ์ก็ขอฝากให้เด็กๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูลักษณ์ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ